กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวิต แก้วิกฤตไม่ติดลมจมตัณหา รู้จักเดินสายกลางทางก้าวหน้านำชีวาพาสุขสันต์อย่างมั่นคง จากบทประพันธ์บทนี้ชี้ให้เห็นว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหลักปรัชญาที่ล้ำคุณ เลิศค่า เป็นศาสตร์ของพระราชาที่พระราชาแห่งศาสตร์ คือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้พระราชทานแก่ประชาชนชาวไทย เพื่อให้ดำรงชีวิตอย่างยั่งยืน มั่นคง และปลอดภัย ภายใต้ความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามกระแสโลกาภิวัตน์ ดังพระราชดำรัสตอนหนึ่งที่ว่า เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนอาคารเอาไว้ สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป ซึ่งหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ เป็นศาสตร์ของพระราชาที่สามารถนำพาให้ประชาชนชาวไทย รู้จักพึ่งตนเองในการดำเนินชีวิต สร้างสรรค์เศรษฐกิจที่ยั่งยืน สร้างเสริมความสุขที่มั่นคงแก่ตนเอง สังคม และประเทศชาติ โดยให้ปฏิบัติตามหลักสามห่วง สองเงื่อนไข ดังนี้ พอประมาณ อย่าละโมบ อย่าโลภมาก มีเหตุผล รู้หนทาง ตามวิถี ภูมิคุ้มกัน ถือความคิด สร้างสิ่งดี ใช้ความรู้ ประกอบ ชอบปัญญา คุณธรรม นี้หนา พาเจริญ ในสังคมโลกปัจจุบัน ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และวัฒนธรรม ที่เห็นได้ชัดเจนคือ จิตใจของมนุษย์ มนุษย์ในทุกวันนี้ไม่รู้จักคำว่าอภัย ไม่รู้จักคำว่าพอ มีแต่ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ความอยากเหล่านี้เปรียบเสมือนมะเร็งร้ายทางอารมณ์ ที่คอยกัดกร่อนจิตใจและร่างกาย ยาที่จะมารักษาโรคนี้ได้ดีที่สุด เป็นยาวิเศษที่ไม่มีผลร้ายใดๆ มีแต่ผลดีกับจิตใจ ซึ่งยานี้ก็คือ หลักธรรมอริยสัจสี่ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้เพื่อเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ อริยสัจสี่คือความดีสี่ประการ ประดุจวงล้อแห่งธรรมอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าได้ทรงหมุนให้ขับเคลื่อนไปในจิตใจของชาวโลก ล้อเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญ ความมีอารยธรรม เป็นตัวนำพาให้ความเจริญไปยังที่ต่างๆ พระพุทธทาสภิกขุกล่าวไว้ว่า มีความรู้มากมายอย่างไรก็ตาม แต่ถ้าไม่รู้อริยสัจสี่แล้ว ก็ถูกจัดว่าเป็นอวิชชา อวิชชา ไม่ได้หมายถึงความไม่รู้อะไรเลยแต่เพียงอย่างเดียว กลับหมายถึงรู้อะไรมากมาย ไม่มีที่สิ้นสุดเสียด้วยซ้ำ แต่เป็นความผิดทั้งนั้น คือเห็นกลับตรงกันข้ามไปหมด เช่น เห็นมูลเหตุแห่งความทุกข์ เป็นมูลเหตุของความสุขเสมอไป พระพุทธองค์ตรัสหลักการเดินทางสายกลางนี้ไว้สี่ประการ นั่นคือหลักธรรมที่มีชื่อว่า อริยสัจสี่ ประกอบด้วย หลักธรรมข้อที่หนึ่ง ทุกข์ คือเรื่องที่ทุกข์บ่สุขี คิดจงดีเหตุปัญหาพาตกต่ำ ส่งผลให้เราไร้สุข ทุกรกรรม เร่งเน้นย้ำ ใช้สติพิเคราะห์นา หลักธรรมข้อที่สอง สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ จงฉุกคิด อีกพินิจ สิ่งใดหนอก่อปัญหา จงลำดับ ตรองไตร ใช้ปัญญา จนรู้เหตุ โศกา พาหมองใจ หลักธรรมข้อที่สาม นิโรธนั้นทางดับสำหรับทุกข์จะคืนสุขด้วยธรรมนำแก้ไข มีสติพิจารณาหาทางไป ทำอย่างไรให้เรื่องร้ายกลายเป็นดี หลักธรรมข้อที่สี่ มรรคคือการปฏิบัติปัดทุกโศก ยามวิโยคเสื่อมหายพ่ายแพ้หนี เป็นหนทางการดับทุกข์สุขทวี สร้างชีวีตามธรรมนำสุขใจ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ เรื่องของความพอเพียง ความพอประมาณนี้ พระพุทธองค์ตรัสเตือนใจไว้ว่า มัตตัญญุตาสะทาสาธุ ความรู้จักประมาณทำประโยชน์ให้สำเร็จทุกเมื่อ ทางสายกลางคือแผนที่ของชีวิต คือเข็มทิศของหัวใจ นำพาให้เราห่างไกลจากความชั่ว ก้าวหน้าสู่ถนนแห่งความดี เพราะโลกต้องการคนดี ไม่ใช่เพื่อให้มารับรางวัล แต่เพื่อมาช่วยกันทำให้โลกปลอดภัย และทำให้สังคมดียิ่งขึ้น